เมื่อกี้เห็นภาพฝั่งไทยแล้วว่าเขาทะลักล้นกันมาเป็นยังไงก่อนจะทะลักล้นข้ามมาฝั่งไทยเดี๋ยวพาไปดูในฝั่งเขมรหน่อยก็แล้วกันครับว่าอพยพกันจ้าละหวั่นคนเยอะแยะกันขนาดไหนครับ
ค่ะ
ចេញមកហើយនេះបងប្អូនយើងដែលចុះពីប្រទេសថៃចុះមកស្រុកខ្មែរនេះឥឡូវមកដល់ហើយចេញមកហើយចេញមកច្រើនណាស់បងប្អូនហើយដូចហែតែធំញ៉ឹងបងប្អូនមកដល់ដីខ្មែរដោយសុវត្ថិភាពហើយបងប្អូននេះបងទូទៅយកដល់ហងដល់កន្លែងធ្វើការតែមកដល់ខ្មែរមានឡានជូនដល់ផ្ទះម្ភៃប្រាំខែក្រុង
มาจากไหนกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ครับคนเขมร
ចេញ មកហើយនេះ បងប្អូន យើងដែលចុះពី ប្រទេស ថៃចុះមក ស្រុកខ្មែរ នេះឥឡូវ មកដល់ហើយ ចេញមកហើយ
เดินทางกลับมาจากไทยกลับสู่บ้านเกิด ผู้ชายคนที่อัดคลิปเขาเปรียบเปรยบอกโอ้ยดูสิเหมือนงานบุญงานกฐินเลยเนี่ยอ่ะอย่าลืมนะติดต่อญาตินะรับกลับบ้านกันนะ
ចេញ មកច្រើន ណាស់ បងប្អូន អើយ ដូច ហែតែធំ ញ៉ឹងបងប្អូន មកដល់ ដីខ្មែរដោយ សុវត្ថិភាព ហើយបងប្អូននេះ បងប្អូន អាចប្រាប់ បង
พวกเขาเดินทาง
មានឡាន ទូយកដល់ហងដល់កន្លែងធ្វើការ
ออกทางไหนอ่ะ
តែ មកដល់ខ្មែរមានឡានជូន ដល់ផ្ទះ
อืม
ก็ช่วงนี้ด่านปิดอยู่ไม่ใช่เหรอเออผ่านไปทางไหน
ម្ភៃប្រាំខែក្រុង ចេញ មកហើយនេះ បងប្អូនយើងដែល
ผ่านกลับไป
ចុះមកស្រុកខ្មែរ នេះឥឡូវ មកដល់ហើយ ចេញមក
ช่องทางนั้นถูกกฎหมายไหมถ้าผ่านกลับไปในช่องทางที่ไม่ถูกกฎหมายดังนั้นถ้าจะผ่านข้ามกลับมา
ចេញមក ច្រើនណាស់ បងប្អូន អើយ ដូចហែតែធំ ញ៉ឹងបងប្អូន មកដល់ដី ខ្មែរដោយ សុវត្ថិភាពហើយបងប្អូននេះ
ก็จะมาทางที่ไม่ถูกกฎหมายเหมือนเดิมหรือเปล่า
បងប្អូន អាចប្រាប់ បង មានឡាន
และสุดท้ายก็ไปโดนจับตามที่เล่าไปก่อนหน้านี้ไหม
យកដល់ ហងដល់កន្លែង ធ្វើការ ជូនដល់ផ្ទះម្ភៃប្រាំខែ ក្រុង
อีกคลิปหนึ่งครับคนเขมรพลัดถิ่นจากการรุกล้ำอธิปไตยของไทยต้องลี้ภัย
ចេញ មកហើយនេះ បងប្អូន យើងដែលចុះពី ប្រទេសថៃ ចូលមកស្រុកខ្មែរនេះឥឡូវ មកដល់ហើយ ចេញមកហើយ
อพยพกันด้วยรถอีแต๊กเดินทางกลับ
ចេញមក ច្រើនណាស់ បងប្អូនអើយ
กัมพูชากันเป็นแบบนี้ครับ
ណាំខ្ញុំ មកពីណា ទៅណីវិញញោមណាំខ្ញុំមកពីណាទៅណីវិញញោមខាងគោកខ្ពស់នេះនេះទៅទៅណាវិញតើមួយលើវត្តដូចនេះតើត្រឹមណាមួយណៃនោះខាងគោកខ្ពស់ហ្វាមកពីនោះឯងព្រំដែនមកពីតាមមិននៅក្បែរមិន ខាងបងហើយនៅតែមានញាតិញោមគាត់ជូនឲ្យបានចេញពីផ្ទះអត់អីទេយើងមកបានយកឲ្យបានមកតាមយល់ល្អហើយ
อพยพกันจะไปเสียมราชฮะหลังจากที่ เอามอเตอร์ไซค์พัดลมแกลลอนน้ำมันขนคนขนของขึ้นรถอีแต๊ก ขับพากันอพยพไปครับแล้วพระเขมรมาเจอก็เลยทักถามก็เลยได้ความบอกว่าเนี่ยเขาอพยพหลังจากที่มีปัญหาความตึงเครียดชายแดนไม่กล้ากลับเข้าไปในพื้นที่เลยแม้ว่าจะประกาศหยุดยิงแล้วก็ตามพระก็เลยถามว่าจะไปไหนกันล่ะคุณโยมเขาบอกว่าจะไปบ้านหลานอยู่เสียมราชแล้วก็พากันเดินทางไปนี่กัมพูชาก็ยังคงอพยพกันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะเออแต่มันน่าแปลกอย่างหนึ่งนะ
គុំមិន អត់គ្នាទេ មកវិញហ៎
ในฝั่งเราเนี่ย เมื่อตกลงหยุดยิงเราก็ค่อยๆให้ไฟเขียวคนกลับเข้าบ้านตัวเองได้
ញាតិញោម
แต่กัมพูชายังให้คนอพยพอย่างต่อเนื่อง เอ๊ะมันจะเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า
ก็นี่ไงทำไมถึงยังไม่ให้เขาเข้าไปที่บ้านของเขา
อืม
แล้วมันก็กลายเป็นว่าคนเขมรเองต้องมาอพยพอยู่ยังเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ข้าวของเครื่องใช้อะไรมันก็ไม่พอค่ะเลยจะเอาให้ดูว่านักข่าวเขมรเนี่ยเขามีของที่คนบริจาคมา
ครับ
แล้วนักข่าวเขมรเนี่ยเอามาแจกให้กับคนที่อพยพ ตรงบ้านจกเจย
อ่า
บ้านจกเจยคือบ้านหนองจานสระแก้วของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วดูนะไอตอนที่แจกของเนี่ยนะนักข่าวเขมรเขาบอกเลยอย่าโลภของที่เราเอามาเนี่ยมันมีไม่พอสำหรับทุกคนหรอก
เอา
ចាប់សិនណាឥឡូវមិនណា
ក្មេងៗយើងបានហើយយើងក៏មិនណាចង់បានទៀតរបស់ដែលបានវាមិនគ្រប់គ្នាទេចឹងយើងកុំលោភលន់អាណិតគ្នាអ្នកធ្វើការណាបងប្អូនធ្វើម៉េចចេះឥឡូវចេះយើងកុំលោភលន់របស់ដែលគេឲ្យបានប្រមាណយកប៉ុណ្ណឹងទៅជាទានរបស់គេចែកគ្នារស់ឥឡូវឃើញមិញខ្ញុំថាម្ដងដឹកណោះឥឡូវក្រុមពួកយើងនេះយកយកសាច់ជ្រូកខ្ញុំចូលនេះយកយកសាច់ជ្រូកចូលបន្លែហើយទឹកសុទ្ធនោះចូលមកចប់ម្ដងប្រាំនេះ
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ
คนเยอะเลย
ใช่อันนี้คือใครที่อยู่ตรงเงาต้นไม้ร่มไม้ก็ดีหน่อยแต่บางคนก็ตากแดดรอรับของลูกเล็กเด็กแดงมามาเนี่ยมานั่งรอแบบนี้กันหมดเลยอะค่ะอันนี้แค่คลิปบางช่วงนะคนที่พูดอยู่น่ะเมื่อกี้ยืนพูดอยู่ก็คือนักข่าวเขมรแหมกว่าจะแจกของได้เขาก็พูดประมาณว่าขอความร่วมมือชาวบ้านน่ะให้อยู่ในความสงบนะคนที่ได้ของไปแล้วอ่ะอย่าวนมารับซ้ำอย่ามาต่อแถวซ้ำของจะได้กระจายไปถึงคนที่ยังไม่ได้อย่างทั่วถึงได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นถือว่าเป็นทานจากคนอื่นเอาไปแบ่งปันกันเพื่อความอยู่รอดอย่าโลภอย่าอิจฉากันแล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วไงว่าของที่เอามาเนี่ยมันมีไม่พอสำหรับทุกคนหรอกนะ หลังจากนั้นก็เริ่มแจกเนื้อหมูผักสดน้ำดื่มอากาศมันก็ร้อนร้อนนะนะ
อืม
อันนี้ดูคลิปนี้ไปแล้วดูอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นสภาพศูนย์อพยพ ที่พักชั่วคราวอะค่ะของชาวบ้านโจกเจยกลับเข้าบ้านไม่ได้ไงเพราะว่าตอนนี้ทหารไทยก็จัดการพื้นที่เรียบร้อยแล้วแล้วดูสิคะเป็นเต็นท์ผ้าใบ ตามสองข้างทางแบบนี้โอ้อยู่กันแบบลำบากเลยค่ะข้าวของเครื่องใช้ก็ไอ้พวกแบบอุปกรณ์ทำครัวถังก๊าซหุงต้มหม้อหม้อกระทะเสื้อผ้าก็วางกันแบบนี้ค่ะบนพื้นดินที่มันเป็นดินแดงๆ นี่แหละชีวิตความเป็นอยู่ของผู้อพยพที่กัมพูชาค่ะ
ในขณะที่ฝั่งไทยเองนะครับชาวบ้านที่บ้านเรือนเสียหายวัดวาอารามที่เสียหายจากอาวุธหนักฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
เวลาผ่านมาจนถึงวันนี้เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สภาพพื้นที่ความเสียหายล่าสุดมีการซ่อมแซมเยียวยาฟื้นฟูแล้วหรือยังติดตามบรรยากาศสดล่าสุดกับป๊อกแป๊กภูบดินทร์นะครับรายงานสดจากพื้นที่จังหวัดสระแก้วป๊อกแป๊กเชิญครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับบ้านเรือนประชาชนที่รับความเสียหายจากลูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในพื้นที่นะครับก็ยังคงอยู่สภาพเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือวัดนะครับก็ยังไม่ได้มีการซ่อมแซมเพราะเพิ่งมีการประเมินความเสียหายไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับในขณะเดียวกันชาวบ้านเองก็บอกว่าการช่วยเหลือของคนไทยนั้นนะครับเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งแตกต่างจากของกัมพูชาอย่างชัดเจนครับ พาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบนะครับไปสำรวจที่บริเวณวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งเป็นจุดที่ถูกลูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งจากการสำรวจก็พบว่าไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือว่าเป็นรั้วที่ถูกสะเก็ดระเบิดนะครับก็ยังไม่ได้มีการซ่อมแซมนะครับเพราะว่าเพิ่งจะมีการ ตรวจสอบนะครับในเรื่องของความเสียหายไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับรวมถึงบ้านเรือนประชาชนเองเนี่ยก็ยังอยู่ในการที่สภาพเดิมนะครับบ้านเรือนยังไม่มีการซ่อมแซมแต่หลังใดนะครับเพราะว่าหลายคนเองก็ยังไม่ได้มีการกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่รับความเสียหายแล้วก็รอฟังข่าวนะครับว่าการประเมินสถานการณ์แล้วก็ประเมินราคาเนี่ยจะมีการซ่อมแซมได้ตามอนุมัติที่ตั้งใจไว้ด้วยหรือไม่นะครับแล้วก็ยังมีความกังวลใจในเรื่องของความ เงินเงินต่างๆหลังจากนี้ว่าจะได้รับเต็มจำนวนด้วยหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันเราได้พูดคุยกับนางทองแดงนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วบอกกับทีมข่าวว่าความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่นะครับแม้ว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วแต่ก็ยังคงไม่ไว้ใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแนวชายแดนนะครับซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือของคนไทยนั้นต่างฝ่ายต่างมีน้ำใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอื่นๆก็ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกันและในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ร่วมมือร่วมใจในการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเองรวมถึงบ้านเรือนประชาชนนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งบ้านของตัวเองนั้นก็พังทลายเช่นกันนะครับซึ่งล่าสุดก็มีการประเมินราคาไปแล้วแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้รับเงินในการเยียวยาซ่อมแซมทั้งหมดหรือไม่นะครับซึ่งในส่วนประเด็นเรื่องของศพของทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตในพื้นที่ในขณะที่ ที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตนเองนั้นก็เห็นข่าวนะครับก็บอกว่าค่อนข้างหดหู่เหมือนกันแล้วก็มองว่าเป็นการปฏิบัติของฝั่งกัมพูชาซึ่งเราเนี่ยอย่าไปสนใจเขาเพราะประเทศไทยนั้นทำได้ดีที่สุดอย่างที่ดีแล้วนะครับแล้วก็ต่างจากกัมพูชาอย่างชัดเจนครับไปฟังเสียงนางทองแดงกันครับ
ที่เขาบอกเนี่ยเขายังไม่ได้ให้นะเขาแค่ประเมินเฉยๆว่าต้องรอจังหวัดมาตรวจ
อืม
ว่าเขาจะลดจะเพิ่มอะไรยังไง
อ่า
ไอ้เรื่องอื่นแม่ก็ไม่รู้
อ่าแต่ในส่วนของเราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยที่เราไปสำรวจความเสียหายมันเยอะมากไหมแม่
ก็หนูดูจะรู้ว่ามันขนาดไหน
แค่ด้านนอกเลยนะรวมด้านในที่เสียหายด้วย
เขาก็รู้ว่าหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านนี้ตั้งมาตั้งกี่ปี
ครับ
มันนานตั้งแต่ตั้งแต่เขาอพยพมาที่มาตั้งศูนย์บ้านหลังนี้ก็มีหมู่บ้านแล้วแล้วเขาต้องรู้
อืมอืม ครับ
ตั้งแต่รุ่นลูกล้วนพระบุรุษเขาเลยเขาต้องรู้เขมรนะ
อืม
เขาจงใจมากกว่า
ตอนทหารไทยเราไปเคลียร์พื้นที่เจอศพเกลื่อนเลย
เห็นก็เห็นลากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อันนั้นก็เป็นประเทศของเขาเนาะลูกเนาะ
ครับ
เราก็
มันน่าหดหู่ไหมอะแม่
<laughs> ไม่ว่าอย่าอย่ายุ่งเขาดีกว่า
อืมอืม
นะ
ครับ
ของเขาก็ให้ประเทศเขาจัดการไป
คุณผู้ชมครับการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสียหายของชาวบ้านในพื้นที่ยังคงต้องดำเนินการกันต่อที่สำคัญคือเรื่องของสภาพจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่นะครับหลังจากที่ถูกผลกระทบจาก บี เอ็ม ตกที่บ้านนะครับได้ความเสียหายซึ่งก็ต้องให้กำลังใจชาวบ้านในพื้นที่กันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้จะต้องเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่ายังคงกังวลใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะมีการปะทะในรอบต่อไปด้วยหรือไม่ครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับ
ขอบคุณมากครับ ป๊อกแป๊กภูบดินทร์นะฮะยังคงรอการช่วยเหลืออยู่นะครับแม้ว่าจะมีการประเมินราคาไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่เมื่อวานนี้ทหารไทยต้องใช้แบ็คโฮเก็บกู้ร่างทหารกัมพูชาที่ถูกทิ้งให้ตายเกลื่อนใต้ซากปรักหักพังมันก็เป็นภาพที่สุดสลดหดหู่ใจนะฮะชาวบ้านก็บอกว่า นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยเขาคิดยังไงเขาทำยังไงเขาดูแลพลเรือนรวมถึงทหารของเขายังไงนะฮะ